นมัสการนะคะหลวงตา <clears throat> พอดีได้คำถามตรงเมื่อกี้น้องก็ถามพอดีเลยอะค่ะว่า น้องเขาเนี่ย แจกแผ่นพับนะคะแผ่นพับที่สวดมนต์ แล้วในแผ่นพับเนี่ยน้องเป็นคนทำแต่น้องเขียนชื่อของ เอ่อญาติหรือเพื่อนแต่ว่าเพื่อนนั้นไม่รู้ อันนี้เพื่อนคนนั้นหรือญาติคนนั้นได้บุญไหมคะ
ได้อยู่ฮะ
ได้ยังไงคะเขาไม่รู้ค่ะหลวงตา
อ้าว <laughs> เวลาใครสวดนะเขาก็มีความสบายไง คลื่นของความเบา คลื่นของความสบายคลื่นของความดีอ่ะ
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวไม่รู้ว่าได้ได้เปิดได้บุญนั้นตรงนั้นแต่ว่าเขาจะได้ความสบายมาใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ ถ้าเขาอารมณ์ดีอ่ะเขาจะนึกถึงคนที่ คนที่ทำหรือนึกถึงหลวงปู่ อะไรประมาณเนี้ยใช่
อยู่ๆก็นึกถึง นะ อืม หลวงตาคะเอ่อครับอันนี้คำถามเป็นคำถามทางบ้านนะคะหลายๆคำถามที่ฝากออกมานะคะ เขาบอกว่าการที่เขาไปปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยที่โบสถ์กำลังสร้างใหม่เขาต้องอธิษฐานอย่างไรอะคะหลวงตา
ทองเหรอ โบสถ์ก็คือ สถานที่ที่บวชพระ สังฆกรรมทำสังฆกรรม ทำวัดเช้าวัดเย็นของพระ แล้วก็สถานที่บวช มันเป็นโบสถ์ ไม่ใช่วิหาร อันนี้สงเป็นยังไงบอกไม่ถูกอะ
มหาศาลใช่ไหมคะหลวงตา
อ้าวก็ถูกแล้ว
การที่เราไป อธิษฐานปิดทอง
นั่นนะ ในอนาคตพระที่บวชบางองค์ก็อาจจะเป็น หนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็สาวกภูมิ
แล้วแล้ว
มันเป็นลูกโซ่มันเป็นลูกโซ่
แล้วทำไมต้องฝังลูกนิมิตนะคะหลวงตา
มันเป็นสมบูรณ์นะ ไม่ต้องฝังก็ได้ฝังก็ได้
คือถ้าฝังแล้วก็คือแปลว่าโบสถ์นั้น
นิมิตหมายที่อันดีในชีวิตเนี่ย
แล้วแล้วฝังแล้วก็ไม่ต้องฝังอีกแล้วใช่ไหมคะหลวงตาได้แค่ครั้งเดียวป่ะคะ
ฝังฝังลูกนี้ฝังครั้งเดียวฝังอะไรหลายครั้ง ฝังลูกนี้ไปแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ย โลกมันเปลี่ยนใช่ไหมมันอาจจะล้างได้ คนไปอยู่ยากนะตรงนั้น มันจะปลูกบ้านอะไรอยู่ยากอยู่ไม่ได้
ถ้าตรงนั้น
มันก็จะเป็นวัดอีกเกิดขึ้นอีกในอนาคต เพราะมันมีลูกอยู่ข้างใน อยู่กับพื้นดินเป็นลูกนิมิต
อยู่ยากนี่
ลูกนิมิตเนี่ยมันทำด้วยหินนะ หินนะหินนะ อยู่อีกนานเลย แล้วมันล้างเดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นวัดอีกเหมือนเดิม
ฝังลูกนิมิตไว้แล้วนี่ก็คือ จบแน่ๆถ้าเกิดว่า จะอยู่ยากใช่ไหมคะ
พูดถึงถ้าคนไปปลูกบ้านทับไปอยู่ไม่จะอยู่ยากเลย จะกลับมาเป็น วัดเหมือนเดิมในอนาคตนู้น
นะคะ แล้วก็คำถามต่อไปนะคะเขาบอกว่า เขามีพร้อมทั้งพ่อแม่ครอบครัวแต่ทำไมเขายังรู้สึกโดดเดี่ยวคะ
อ้าว เขามีพร้อมนะ
มีทุกอย่างแต่
คำว่าโดดเดี่ยวของเขาคือจิตเขาโดดเดี่ยว
ทำไมอะคะ
จิตเขาโดดเดี่ยวคือสิ่งแวดล้อมไม่ได้สนใจเขาหรืออะไรสักอยู่ในนั่น มันก็เลยทำให้เขาโดดเดี่ยว คือ อาจจะไม่มีใครสนใจเขาอ่ะ อยู่เหมือนไม่ได้อยู่อะไรประมาณนี้ มันก็จะเริ่มห่างความโดดเดี่ยวทางใจเขาเรียก ได้แต่กายแต่ใจไม่ได้อะไร
ใจโดดเดี่ยวใช่ไหมคะ
ประมาณนั่นแหละ
ต้องต้องแก้ยังไงอะคะ
ก็สวดมนต์ไง
สวดมนต์แล้วไม่โดดเดี่ยวหรอคะหลวงตา
อยู่กับพระโดดเดี่ยวที่ไหนอ่ะ ก็จิตอยู่กับพระ พระท่านมีทุกอย่างนะเขาก็จะมีความรู้พิเศษเกิดขึ้นนะ เขาอาจจะก็สัมผัสกับวิญญาณหรือเขาอาจจะ มีอะไร ก็ได้ ถ้าเขาเคยบันทึกไว้ในอดีตอ่ะ
คือถ้า
มันจะ
ก็
มันจะขึ้นมา
ก็คือว่าถ้าเขาโดดเดี่ยวก็ให้เขาไปมีเพื่อนเป็นวิญญาณแทนใช่ไหมคะหลวงตา
ถูกต้องครับ
ถ้าอยู่กับ
หลวงตาก็โดดเดี่ยวสมัยฝึกอะ โดดเดี่ยวจากเพื่อนมันจะห่างไปไม่มา แล้วก็มีเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่คือพวกผีวิญญาณทั้งหลายนะ เวลาเราไปไหนเราก็แผ่ แล้วก็มีเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนเรานี่ดูแลเราอย่างดีเลยนะ ดูแลทุกอย่างในชีวิตเรา
ถ้าเราจะมีเพื่อนเราต้องสวดมนต์เยอะๆ
ถูกถ้าเราสวดมนต์นะ
เพื่อนเราก็จะมา
จิตเราสว่างนะ เพื่อนเราก็จะมาสวดกับเราด้วยไง เพราะเขาต้องการชีวิต ต้องการอายุ เราก็ต่ออายุเราเขาก็ได้อายุเขา เหมือนเหมือนกับเรานะ ถึงเขาได้น้อยแต่เขาไม่หมด บุญไม่หมด เพราะนั้นเราสวดที่ไหนอ่ะ วิญญาณที่เราปรับไปมันก็จะไปสวดกับเราที่นั่น
แม้แต่ว่าอย่างหนูมาที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วหนูกลับไปสวดที่บ้านหนูที่นี่ได้ไหมคะ
เราไปสวดที่ไหนอ่ะเราไปแผ่ที่ไหน เราไปสวดที่ไหนเขาก็ไปที่นั่นนะ เพราะจิตวิญญาณเนี่ยมันเห็นอยู่แล้ว คำว่าจิตวิญญาณคือวิญญาณ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึก มันมองเห็นเราหมดอะบางวิญญาณมันไป ไปไม่ได้ ไปไปไม่ได้แต่ว่า เวลาเราสวดเนี่ยแสงสว่างก็ไปตามที่เขาอะ มันพุ่งไปเขาก็เข้ามา สวดกับเราได้ตามแสงสว่างแห่งบุญ ตอนที่เราสวดเนี่ย เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะ
อย่างนี้หลวงหลวงตาไปทั่วประเทศก็แสงสว่างเต็มที่แล้วหลวงตา
ก็เยอะอ่ะ เขาจะดูแลเราอย่างดีเลย
หลวงตาคะเขาบอกว่าเวลาสวดแล้วถ้าจะให้เทวดาเห็นจิตเราต้องสว่าง สวดอย่างเดียวเทวดา
อ่ะ เราสวดมนต์มันก็สว่างอยู่แล้วนี่
ถ้าเกิดเราสวดมนต์แล้วเราคิดนู่นคิดนี่มันสว่างไหมคะ
มันก็สว่างอยู่แต่มันสว่างไม่มากแค่นั้นเอง มันก็มีสองคลื่นไง คลื่นของความคิดกับคลื่นของสวดมนต์ไง
ก็คือสว่าง
แต่มันสว่างไม่มากไง จะให้มันสว่างมากวันเดียวสองวันมันไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาไง เนี่ยไปสวดเมื่อกี้เนี่ยเบาอ่ะจิตเบา มันเพลินสวดพร้อมกันเนี่ยสว่าง สว่างโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
แล้วถ้าเราสวดเพราะว่าเราโลภอยากได้นู่นได้นี่มันสว่างไหมคะ
สว่างฮะเพราะเราอยากได้
อยากได้ยังสว่างเหรอคะหลวงตา
อ้าว เราไปโกงเขาไหมล่ะ
ไม่ได้โกง
ไม่ได้ไปโกงใครนี่
คือนั่งสวดมนต์แล้วอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่น
เออ เอออยากได้รถอยากได้ถูกลอตเตอรี่นะเอามาทุกคนมาอยากทั้งนั้นแหละ เออยกเว้นเราไม่อยาก เราก็ไม่อยากแล้วใช่ไหมเออ คุณยังกินอยู่หรือเปล่าล่ะ
จริงค่ะ
กินก็ต้องอยาก
ถึงแม้ว่าสวดด้วยความอยาก
กองทัพมันเดินด้วยท้องเข้าใจไหม
ถึงแม้สวดด้วยความอยากก็สว่างใช่ไหมคะหลวงตา
อ๋อ ถูกแล้ว
เทวดาเห็นด้วยเหรอคะหลวงตา
ทำไมจะไม่เห็นน่ะเพราะเราอยากเนี่ย เขาอาจจะช่วยเราก็ได้เพราะนะเอออย่างนี้ไม่มีค่อยมีสตังค์นะ ถ้ามันไม่สตังค์มันก็คิดต้องไปทำงานนะ เอ้ยอย่าเลย ให้มันมีโชคมันจะได้สวด ขยันสวดอะไรประมาณนั้น
คือหนูเข้าใจว่าถ้าเราสวดด้วยความอยากเทวดาเขามองว่าเราอ่ะไม่มีประโยชน์อะค่ะ
ไม่จริงอ่ะ เทวดามันไปจากมนุษย์ เทวดาเขารู้จักเรานะ มนุษย์มันมันต้องกินไง ใช่ไหมมนุษย์มันเสพทั้งรูปและนาม แต่เทวดาพวกนั่นมันเสพด้วยนามธรรมความรู้สึก
คือต่อให้เราสวดมนต์ด้วยอารมณ์ไหนเทวดาก็ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ได้ฮะ
อารมณ์หงุดหงิดน้อยใจอะไรก็
แต่จะจะจะสว่างหรือไม่สว่างอีกเรื่องนึง ได้น้อย ได้มากแล้วแต่
แต่ถ้าเกิดว่าจิตเราเบาสบายสวดด้วยความเบาสบายคือสว่างมากใช่ไหมคะหลวง
นั่นก็ เต็มเต็ม คลื่นจักรพรรดิคลื่นหลวงปู่คลื่นบุญเราเนี่ยไปเต็มเต็มเลย เพราะจิตมันเบา
ตาครับมันเริ่มสว่างตั้งแต่เราเริ่มสวดหรือว่าเราสวดไปแล้วเราถึงสว่าง
เริ่มสวดก็สว่างแล้วฮะ เริ่มสวดกำลังจักรพรรดิเข้ามาที่จิตเราแล้ว มันก็ไปที่ธาตุเรา เพราะจิตเราควบคุมธาตุถ้าคนป่วยเนี่ยมันก็จะค่อยปรับธาตุ ค่อยๆหาย ก็ที่เราอธิษฐานให้ คนที่เขาสวดเราหายโรคนั่นแหละอย่างนั้นแหละ แล้วเขาหายได้ยังไงล่ะ ก็หายด้วยการสวดมนต์ไง มีเยอะแยะไปหายด้วยการสวดมนต์นะ นั่นเขาจะสวดทำไมล่ะ สวดเราไม่มีประโยชน์อะไรจะไปสวดทำไม
ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ให้กับ หลายๆคนได้เข้าใจถึงบทได้รู้ถึงประโยชน์ของบทสวดนะคะหนูขออนุญาตเคสแรกที่เขาสวดติดต่อกันสามเดือนแบบตั้งใจนะคะหลวงตา เขาเป็น มะเร็งขึ้นที่คอค่ะสองก้อนนะคะเป็นเนื้อร้ายสองก้อน เขาสวดสามเดือนเพียงสามเดือนนะคะหลวงตา มะเร็งของเขา มันฝ่อลงไปอะค่ะ ก้อนเนื้อมันมันมันหายไปอะค่ะโดยไม่ต้องโดยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะได้แต่สวดมนต์อย่างเดียวพอเขาไปตรวจปุ๊บเจอเขาก็มารักษาโดยการสวดตั้งอกตั้งใจสวด มันก็ยุบหายไปเลยค่ะ หนูอันนี้หนูหนูก็มีความสงสัยเบาๆนะคะว่า
ไม่ไม่สงสัยหนักสงสัยแบบเบาๆนะ
มัน ก็คือสงสัยไม่เยอะค่ะหลวงตา <laughs> ว่า ว่าคือมันเป็นขึ้นมาแล้วตั้งสองก้อนแล้วใช้เวลาเพียงแค่สามเดือนทำไมแบบ ยุบลงไปได้เนี่ยค่ะหลวงตา
ก็บอกแล้วว่าจักรพรรดิเนี่ยเวลาเราสวดออกมาที่จิตเราใช่ไหมล่ะ แล้วจิตเรา ควบคุมธาตุทั้งสี่หรือเปล่า
ควบคุมค่ะ
มันก็ไปที่ธาตุมันก็ไปปรับธาตุคลื่นที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็ไปปรับมันก็ฝ่อ เมนต้องคิดยากเลย มันเองยังหายเลยบางคนตั้งใจสวดจริงๆ
คือบทสวดด้วยความมี นะโมพุทธายะ
มันมีพลังงานมากบทเนี้ย เพราะจักรพรรดิเนี่ยพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชท่านก็เป็นจักรพรรดิลองคิดดู มีตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ประมาณได้ที่ไหนแล้ว สวด สวดจริงๆนะอธิษฐานอะไรก็ได้
สวดจริง
อ้าวก็จริง
ๆค่ะ
ขออนุญาตค่ะหลวงตา เอ่อ จี อยากถามในเรื่องของภพภูมิอะค่ะ อย่างปัจจุบันเนี้ย เราอาศัยอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ แล้วมันมีเรื่องที่ขัดแย้งกันเหลือเกินระหว่างภูมินั้นภูมินี้ที่หลวงตาเคย เคยสอนเคยบอกเนี่ยค่ะ ทุกวันนี้เหมือน เราอยู่แล้ว ทำไมจะต้อง เข้าใจภพภูมิเขาด้วยหรือเขามีปัญหาอะไรกับเราเราไปทำอะไรไว้ทำไมมันดูเป็น ใยแมงมุมอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิภูมิทั้งหลายเนี่ยมันไปจากมนุษย์
ค่ะ
ภูมิภูมิที่อยู่ที่นี่ก็คือคนที่ตายแถวนี้
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหมหรือไม่กับคนที่เคยอยู่ที่นี่ เวลาเขาก็จะตายเขานึกถึงที่นี่เขาก็มา
เพราะตรงนี้
บรรจุที่นี่
อ๋อ
ภูมิเนี่ยมันก็มีใกล้มนุษย์ที่สุดก็คือจาตุมทั้งหมดอ่ะ พวก
ค่ะ
นาคพวกครุฑพวกกุมภัณฑ์พวกเมืองลับแลพวกเนี้ย มันเป็นเมืองเมือง
อ๋อ
พวกเนี้ย
ค่ะ
เมืองนาคเมืองครุฑเมืองยักษ์เมืองกุมภัณฑ์พวกเนี้ย มันเป็นเมือง แล้วก็มันก็มี ภูมิเทวดา
ค่ะ
ลุกเทวดาอากาศเทวดา
อืม
อยู่ใกล้เรานะ อากาศเทวดาเนี่ยหัวแหลมๆอ่ะ
อืมค่ะ
หัวสูงอ่ะ มีมารลอยไป ไปส่งข่าวตามเทวดาทั้งหลายจาตุม อยู่ใกล้มนุษย์
อ๋อ
เสร็จแล้วก็มีพวกเปรตอสุรกายพวกสัมภเวสีถ้ามีนะ
ค่ะ
มันก็ซ่อนกันอยู่
อยู่กับเราทุกวันเนี่ยนะ
ถูก
อ๋อ
อ้าวก็ถูกไง
โหใช้ชีวิตยากจังเลย
ไม่ไม่ใช่ยาก
นะคะ
ต่างคนต่างอยู่
อืม
แต่ถ้าเราสวดมนต์เนี่ยเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเรา เพราะเราให้บุญเขา
ค่ะ
วิญญาณมันเป็นวิญญาณเป็นนามธรรมเป็นผี
ค่ะ
ออกจากร่างแล้วออกจากรูปแล้วเนี่ย จะไปเป็นเทวดาหรือพรหมอะไรก็ตามเถอะ ไม่ขอกลับนะ มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เทวดาคือเทวดาทีนี้พอเปลี่ยนพอเป็นเทวดาแล้ว มันก็จะหมดสว่างความสว่าง บุญมันก็ค่อยๆหมดค่อยหมดใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอมาเราสวดมนต์เนี่ยเข้ามาสวดกับเราเนี่ย บุญเขาเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มค่ะ
เพราะเรามีรูปมีนาม เขามีแต่นามธรรม บุญเขาจะไม่หมดเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
ให้บุญในการสวดมนต์มากกว่าทาน ทำให้ทานด้วย
อืม
เพราะทานเนี่ยมัน ก็จะได้อีกนู่นข้างหน้านู่นแต่สวดมนต์ได้เดี๋ยวนี้
อันนี้ได้เลยอ๋อค่ะ
เขาช่วยเหลือเราได้เดี๋ยวนี้เลย
งั้นเวลาเราสวดมนต์เราก็อธิษฐานแล้วก็แผ่ให้เขา
แผ่ เราอธิษฐานแผ่ตลอดชีวิตแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะเวลาเราสวดมนต์ที่ไหนมันสว่างที่นั่น
ค่ะ
ไอ้ ภูมิแถวนั้นก็น้อมมา มาสวดกับเรา แล้วก็จะมีพวก
อืม
เป็นผี
เหมือนตอนนี้ที่ชีเริ่มมีพวกเยอะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูก ถูก ถ้าสวดเมื่อไหร่เนี่ยมาเมื่อนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
เพราะเขารู้ไงแต่มนุษย์เนี่ยมันมี มันมีรูปด้วยไง
อืมค่ะ
เดี๋ยวก็ปวดหัวมั่งเดี๋ยวจะไปโน่นนี่มั่ง แต่วิญญาณเนี่ย <laughs> มันบุญก็คือบุญอย่างเดียวไง
อืมค่ะ
มันก็หมดอย่างเดียวไง
อืม
บาปกับบาปมันก็หมดก็ค่อยหมดเหมือนกัน
อื
นั่นคือโลกวิญญาณ
ม
มันไปจากมนุษย์แบบ ไอ้โลกมนุษย์เนี่ยมันเป็นศูนย์กลาง ของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เนี่ยมนุษย์เนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยมันเวียนไปเวียนมาไม่มีที่สิ้นสุด หลวงปู่ถึงให้สวดมนต์
ค่ะ
ให้ฝึกให้เข้าใจ จะได้เวลาตายจะได้กำหนดได้แล้วว่าจะไปไหนไง
ค่ะ
จะเกิดไม่เกิดก็ได้ไง
ใช่ค่ะ
เพราะนั้น สมัยหลวงตาฝึกใหม่ๆเนี่ย ท่านจึงบอกว่าเวลาไปไหนให้นึกถึงท่านแล้วให้แผ่ตามสี่แยกตาม ตลาดตามโรงพยาบาลตามไหนเนี่ยหลวงตาก็ทำตั้งแต่ถึงหมดแล้ว แต่ฝึกใหม่ๆแล้ว มาตอนหลังเนี่ยท่านจะอธิบายอธิบายให้ฟังว่า เองปรารถนาใหญ่นะ เองต้องหาพวก ปัจจุบันเองจะไปหลอกให้คนมาสวดมนต์ก็คงยาก เองไปไหนเองก็ไปแผ่วิญญาณเขาแหละ เองก็จะได้พวก ตลอดชีวิตเองเนี่ย เองจะได้พวกเป็นโกฏนะท่านบอก เพราะวิญญาณพวกนี้มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเราอีกนาน ส่วนเราก่อสร้างอย่างเงี้ย ได้บุญเท่าไหร่รู้ว่าที่สร้างอย่างเงี้ยสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระเนี่ย สองพันกว่าปี หมดแล้วอะ หมดศาสนาแล้ว บุญก็หมดแล้ว เปลี่ยนแล้ว รูปลักษณ์ทั้งหลายก็ไปแล้วเกิดจากภัยธรรมชาติเกิดจากมนุษย์เกิดจากโรคระบาดใช่ไหมแต่วิญญาณเนี่ยมันไปกับเราไหม มันสิ้นสุดสิ้นสุดไหม เองจะมีพวกเยอะไหมเยอะแล้วเองจะเป็นใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ เป็นใหญ่ทุกภพชาติ คือการแผ่ เวลาแผ่ทุกครั้ง ต้องนึกถึงท่านทุกครั้ง เพราะท่านมี บารมีเต็มแผ่นดินไง เข้าใจยัง ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ <laughs> นี่สำหรับคนที่ปรารถนาใหญ่นะ หรือคนที่อยากเป็นมีเพื่อนเป็นวิญญาณนะ เผลอๆในอนาคต อย่าลืมว่าผีเนี่ยมันไปจากคน มันต้องสื่อสารกันได้ ใช่ไหมล่ะ แต่เรายังฝึกไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกเดินทางไปไหนเหมือนกับมีคนเดินข้างหน้ามันเดินข้างหลังมีความรู้สึกใช่ไหมล่ะอ่านั่นคือวิญญาณที่เขาดูแลเราไม่ต้องเสียสตังค์ แล้วก็บอกเขานะอย่าให้ อย่าให้ใครมาทำร้ายนะอะไรประมาณเนี้ยดูแลให้ดีนะ หรือไม่ก็เอาบุญไป มีทรัพย์มาอะไรประมาณเนี้ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด ก็บอกเข้าไป มันต้องบอกเขานะ เนี่ยหลวงพ่อท่านสอนหลวงตาเนี่ย หลวงตาถึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สร้างอะไรตอนมาที่ถ้ำอ่ะ ไม่สร้างเลยสิบปีนะถึงจะมาสร้างอ่ะ ฝึกหนักตอนตอนที่อยู่เป็นฆราวาส เพราะมันเพลินนี่ เวลาเราไปไหนมีความรู้สึกกับคนเดินตาม ใช่ไหมเออ <laughs> มันมีความรู้สึกมันไม่เห็นหรอกแต่มีความรู้สึกยิ่งเดินมืดๆเนี่ย มีคนเดินหน้ามาข้างหลังมั่งข้างๆมั่งความรู้สึกเรา เราก็สวดมนต์ไป เรื่อยแผ่ไปเรื่อย ดีไหมล่ะ
ดี
ไม่ต้องทำงานเลยหลวงตาก็เลยออกจากงาน เพราะเรามีเพื่อนเป็นผีแล้วเนี่ย เขาช่วยได้เราทุกอย่างอะ เรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องสารพัดเรื่องอะ เขาช่วยได้ตามกำลังที่เขามีไง ดีไหมดี จะเอาตัวอย่างก็ได้นะ